สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องบันเทิงคนดังขอเสนอ รักเสมอ ป๊อก ภัสสรกรณ์ จัดเรือยอชต์ลำโต ฉลองวันเกิดให้มาร์กี้ เดือนที่แล้วเป็นเดือนสำหรับหม่ามี้จริงๆ ต่อเนื่องจากวันแม่ที่ผ่านมา ครั้งนี้ป๊อกตั้งใจกว่าทุกครั้ง เมื่อมาถึงวันเกิดหม่ามี้มาร์กี้สุดที่รัก ป๊อกทำการบ้านอย่างหนัก จัดเตรียมการชุดใหญ่ให้เซอร์ไพรส์รัวๆ ตั้งแต่จองที่พักสุดหรูที่จังหวัดภูเก็ต พร้อมวางโปรแกรมเที่ยวให้อมยิ้มตลอดเวลา รวมไปถึงจัดเตรียมอาหารทุกอย่างที่ชอบตลอดทริปนี้ ซึ่งมีผู้ร่วมขบวนการเป็นมีก้า มีย่า และกลุ่มเพื่อนสนิทที่เดินทางมาร่วมสมทบด้วย สำหรับมาร์กี้ทำเอาเจ้าตัวจุกกับความสุขล้นครั้งนี้ ที่ถึงจะเข้าเลข 3 แล้ว สามีก็ยังเอาใจ เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้มากมาย มีความสุขมากสำหรับปีนี้ ให้คะแนนเต็มเลยกับการเตรียมการทุกอย่างให้ มันมีค่ากับความรู้สึกมาก ทางทีมงานบันเทิงคนดังก็ขอให้มาร์กี้และป๊อก มีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ